ย
สบายดี
สบายดี พอดีว่ามาพ้อน้องตี้อยู่นี่เนาะ พอดีถึงหน่วยเพิ่นมื้อนี้
มาเฮ็ดเวียกรวมนี่บ่
โดย
นี่เอ้าบ่มีผู้ชายมาเฮ็ดบ่ในเฮือน
บ่มี มีแต่อยู่กับแม่สองคน
ดวงเด้
รวมลงไอ้รวมลงไทยแล้ว
โอ้ไปทำงานเลย
ให้ดวงลงฝั่งไทยแล้ว
โดย
เพิ่นไปเมื่อใดอะ
ไปแต่โดนแล้ว
ตะกี้ว่าเจ้าขี่รถไปสิได้จ้ะดอกมาเฮ็ดเวียกนี่บ่
มาพอดีพ่อน้องตี้พี่น้อง
โดย
ถึงหน่วยเพิ่นแน่เมื่อวานนี่หน่วยของพี่น้องมิตาพี่น้องเอ๋ยบ่น่าเพิ่นลงมาเมื่อวานนี่เนาะ
อ๋อ เพิ่นสิมาเป็นกรรมกรเบิ่งชุดเพิ่น <laughs>
ช่องอยู่ว่าเอ่ย
เป็นตาลอดอยู่บ่ติ
เพราะว่า
เฮ็ดไปนำหมู่หั่นแหละนางเอ้ย
เฮ็ดไปอะไรเนาะ
โดย
เฮ็ดไปนำหมู่มันบ่เป็นหยังดอกเวียกรวม อันใดเฮาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดยู่ล้อยู่แห่ชวนแห่หั้นแหละแนวมันบ่หนักหนานะ
เพราะว่าเพิ่นแบ่งให้เป็นหน่วยเป็นหน่วยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยเอื้อย แม่น
หน่วยหนึงน่ะจักเม็ดก็บ่นะ
3 เมตร
3 เมตรเนาะ
หน่วยหนึ่งเทไป3 เมตร
ความยาว3 เมตรล่ะรวมกว้างเพิ่นเฮ็ดนี่จักเมตรก็
5
5 เมตรบ่
แม่น
ทางยาวนี่หน่วยหนึงน่ะเพิ่นแบ่งให้
ยาวรวมเบิดมาถึงหน้าประตูใหญ่นี่ก็ เกือบเข้า50 เมตรพุ่นแหละคือว่า40กว่าเมตรนะเพิ่นว่าหากรวมๆแล้วก็5แม่น
บอกให้มาเลยก็มาเลย
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าประตู แล้วก็เทไปเนาะพุ่นแหละตรงไปพุ่นแหละห
แม่ยิ่งนี่บ่แม่นแต่มีแต่เจ้าบ่น้องติ
น้าพระ
นี่ยอดแล้วก็กับเอื้อยอีกคนหนึ่ง
โอ้กับเอื้อยบ่
โดย
เบิดเป็นชนในน้องตี้เอ้ย <laughs>
เลย
เพราะว่าทางบ้านก็มีบุญในมื้อนี้คนสิบ่หลายปานใดเด้
แม่นว่ามื้อนี้บ่บุญบ่แม่นน่ะนะมื้อนี้ห่อข้าวต้มเนาะ
โอ้ห่อข้าวต้มเนาะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่น เอ๊ะรถไถเพิ่นมาเอากองบุญอยู่นี่
ไปหลีกทางเพิ่นน้องติ เด้อพี่น้องเอ้ย
ลมแล้วบัดนี้สวยมากก็ลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คนเอารถมาคนเอาสิก็ง่ายอยู่ เมื่อวานนี่ถ่าน้ำจนค่ำได้เมื่อวานนี่ คนเฮ็ดก็หลายแน่เพราะว่า ญาติน้ำกัน <laughs> เพราะว่าบ่มีอัน รถมาแก้เมื่อวานนี่ เอาอันนั้นรถ จัก เอาจักสูบน้ำมาใส่สายขวมไปรถนี่ดูดไปรถ แม่น อย่าใช้งานหลายเด้อผู้หญิง <laughs>
เนาะ ถ้าเดียวก็พอได้ดอกจักมันจะ
ไปได้ไปยืนต่อเพิ่นน่ะผู้หญิงน่ะ <laughs>
เบิ่งเด้อไปยืนต่อก่อน
ยืนต่อน้องตี้แล้วก็ให้พ่อใหญ่นั่นยับมาพี่อีก
ไปเนาะ ก็ มา อันนั้นไหนได้เห็นบ่ มาพี่แน่ โอ้มานั่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย พอแล้วบ่ แล้วกำลังตั้งใจ โอ้กูนี่คือใหญ่แค่ นี่
ว่าอะไรวะ
เอาอีกคู่นึง แต่ก่อนนี่มาตั้งน้ำอยู่พี่ได้พี่น้องเอ้ยมาเข้าแต่ก่อนนะ สมัยอันนั้นรุ่นพ่อรุ่นแม่ฮะตะกี้เนาะ อึ๊บอ่ะพ่อว่าบัดนี้ เต็มแล้ว
เต็มไว้อีหลี
แต่ก่อนน้ำใสใสได้แต่กี้นะเนาะ ฮะ
เบิ่งรองเท้าน้องตี้เปียกเลยติ
เต็มเลยเนาะ กำลังม่วนอุ้ย <laughs> กำลังม่วนพี่น้องเลย กำลังม่วนนะน้องติ
โดย
เอาอีกวะ
ไปหนาก็เรื่อย
เที่ยวหน้าก็โทนโทนโทนโอ้พี่น้องเลย
เมื่อวานนี่ลืมศพมือไปหาศพมือก่อนคือบ่เห็นนะ บ่แม่นมีคนเก็บไปแล้วบ่เนี่ย ใส่เกียร์หนึ่งเอา ใส่เกียร์หนึ่งเอาหั่นเออ ไป อัปเดตอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นได้แห้งแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
ค่อยอะไรลงมาเลย
ทางวัดบ้านเฮาบ้านโคกเฮานี่แหละ โอ้ มื้อนี้ก็มีเวียกมีงานในทางบ้านก็สิบ่หลายปานใดคนก็ได้พี่น้องเอ้ย มีงานบุญเนาะ มีงานบุญอยู่พุ่นแหละอยู่ทางในบ้านพุ่นแหละ อยู่ทางกลางบ้านเฮาพุ่นแหละ หน่วยหยังเนาะมาเฮ็ดแต่เช้าแท้ หน่วยหกเนาะ คนบ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้ วานนี้คนหลายวานนี้เพราะว่าสองหน่วยได้วานนี้
นี่ก็สองหน่วยนี่กัน
เออสองหน่วยอันมาหน่อยเนาะ
มาหน่อยได้ หน่วยละสามคนสี่คน
แห้งแล้วบ่หม่องเฮาเฮ็ดนี่อ๋องามงามงาม แกะแบบออกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แหนบแข็งนะ มีแต่วัยรุ่นอยู่ แข็งแฮงอยู่ดอกเบิ่งนี่
วัยรุ่นก็เมื่อยเลย
เมื่อยก็หายเมื่อยไวหั้นนะ บ่คือผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นเมื่อยโดนเด้ คือเพิ่นสิเทมาฮอดอันประตูพี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นทางเข้า ทางเข้าจากปากทางเนาะ
โดย
ทางนี้เว้าหยังกันทางนี้
หน่วย 3 กับหน่วย 4
หน่วย 3 หน่วย 4
แม่น
เจ้าอยู่หน่วยใดเนาะ
หน่วย 3
หน่วย 3
เว้าหยังกันเด้
โดย
สบายดี
สบายดี พอดีว่ามาพ้อน้องตี้อยู่นี่เนาะ พอดีถึงหน่วยเพิ่นมื้อนี้
เออ มาเฮ็ดเวียกรวมนี่บ่
โดย
อานะ มาอานะช่วยเวียกทางวัดวาอารามได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นจังใดอะนะ เอ้ยมาลีฝากเงินมาให้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็ฝากมาละ 1,000 2,000
เออ เพิ่นบ่ได้มาต่อบัตรฝั่งลาวเฮาบ่นะ
น่าสิมาอยู่ แต่เพิ่นบ่ได้มาเฮือนมา
โอ้ เพิ่น
ก็บ่ฮู้คือกัน
มาข้ามโขงมาแล้วก็จ้ำบัตรไปใหม่
จ้ำบัตรแล้วก็ไปใหม่อีกแล้วนี่เนาะ
มาเซ็นบัตรไปอีก
โดย เอื้อย
เพิ่นว่าขายเครื่องบ่ค่อยดี โทรหลิ้นนำเพิ่นเมื่อวานนี่
เห็นเพิ่นเหงานอนคุมื้อ โทรมา
เหงานอนนะ
โอ้ ได้งานดีแล้วนั่นนะ ได้งานดีแล้ว
เออ
ขายเครื่องบ่ค่อยดีเพิ่นว่า ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้านเพิ่นว่า
ลูกค้าบ่ค่อยเข้าเนาะ บ่ว่าทางใดก็ขายเครื่องก็ยากซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น กับอีสานมันก็ค่อยแพงแน่
แม่น อันใดก็แพงเนาะ
เพิ่นได้เงินเดือนเท่าใดก็
วันละ 400
เพิ่นให้วันละ 400
แม่น ให้เป็นวัน
ซื้อกินต่างหากบ่ล่ะ
แม่น ซื้อกินก็นี่ เพิ่นซื้อกินเอง ใช่ไหมล่ะ จะซื้อกินเอง เพราะว่าของอยู่นำเพิ่น
โอ้ ของเพิ่น ว่าแล้วก็บ่อนอยู่บ่อนเซาน่ะเพิ่นให้อยู่ฟรีเนาะ
แม่น
แต่ว่าซื้ออยู่ซื้อกินเฮาซื้อกินเองว่าซั่นซะ
โดย
อ๋อ
พักบ้านนำเพิ่นนะ ว่าแล้วก็
โดย แม่น
น้องตี้นี่เอื้อยไปแล้วบ่ได้ไปเนาะจ้าเนาะ
แม่น
อยู่นำแม่
ไปเบิดแล้ว
เอาไปเบิดเลยเด้
ไปเบิดเลย อ้ายก็ไปแล้วเนาะ
อ้ายก็ไปเบิด ยังเหลือแต่น้องผู้เดียวอยู่เฮือน
ว่าสิเมือหลิ้นนำอยู่มื้อก่อนน่ะ บ่ได้เมือ
โดย
สิเมือหลิ้นนำน้องอยู่
มื้อ
อยู่เฮือนคุมื้อ บ่ได้ไปหาหมากอานาหมากถั่วหมากกะแตบไปสู่น้องตี้กินมัน แต่หมากกะแตบกินเมี่ยงบ่ว่าเมื่อก่อนน่ะ คิดอยู่ บ่ได้โกนมันโกนหยังบ่ปีนี้
บ่ บ่ได้ปลูกเลย
คือได้ยินแถวสอนว่าปลูกมันอยู่บ่แม่นบ่
บ่ มีแต่ของลุง
โอ้
ชวนไปกนอยู่ ยังบ่ได้ไป เขาอ้ายกับเอื้อยว่ามื้อใดชวนสิมาสู่พุ่นนะ
<laughs> เป็นจังไดอาการของเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่บ่ได้ออกแต่โดน
ก็ไข้ขึ้นแน่เพิ่นว่า
โอ้
ยังบ่ได้ออกไป2-3มื้อแล้วนี่ไง
เรา
แต่มื้อสอง
หมอมาปัวเพิ่นอยู่ ที่บ่บัดนี้
มันสิมีแพทย์ผู้หนึ่ง
ไปนอนเผาเพิ่นอยู่พุ่นบ่มื้อนี้
แม่นลางมื้อก็นอนพู้นลางมื้อก็มานอนพี้
คือเห็นเขาเจ้าขี่รถมาส่งตอนเช้า
แม่น
อากาศหนาว
แม่น
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาเนาะน้องตี้เนาะ
มันเป็นหวัด2-3มื้อ
<laughs> พอสบาย
กำลังลุกจากมันนอนเป็นไข้นี่ค่ะ
พอสบายแน่ติ
แม่น
กินข้าวกับหยังบ่นี่
กินกับนี่แหละ
อาหารบ้านเฮาตำบักถั่วบักแตง
แม่น โดยเอื้อย หาเรื่องสิแหละ
<laughs>
อยู่บ้านเราก็บ่ค่อยมีหยัง
กินตำบักถั่วบักแตงไปพี่น้องเลยเนาะ กินพออยู่ได้เนาะน้องตี้
แม่น บ่มีหยัง
<laughs>
ไปเบิ่งนมลางมื้อก็
เออ
ลางมื้อก็มื้ออื่นยังสิออกแต่มื้อนี้ยังบ่ได้ออกแล้ว
บ่ได้ออก2-3 วันแล้วเนาะ
แม่น
ว่าทางบ้านเราก็มีเวียกนี่เนาะ
เรียกหลายในได้มื้อนี้ก็ คือน้องตี้นี่ก็เพิ่นก็ลงมาช่วยทางวัดว่าอารามแล้ว
โดย
ก็มีงานน่ะนะเฮ็ดบุญแจกข้าวแน่เนาะ
เจ็บข้าว
แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อกะเกียมนะน้องตี้
แม่นมื้ออื่นเป็นมื้อตั้ง
มื้ออื่นเป็นมื้อตั้ง
ได้โจ๊ะอีกแล้วนี่เฮ็ดเวียก
แล้วเพิ่นก็ได้โจ้ได้ทางวัดว่าอารามนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น เพราะว่านี่แล้วเพิ่นก็ต้องได้หยุดก่อน
เพราะว่าวัดว่าอารามเฮานี่ก็แคมทางแน่พี่น้องเอ้ย แคมทางแน่แต่ก็
แม่น
มีทางผู้ใหญ่เนาะบ่นะช่วยเข้ามาเนาะ
แม่น
อันที่เพิ่น บ่ต้าเป็นสะพานบุญให้เนาะผู้ใหญ่ทางต่างประเทศเพิ่นช่วย
แห่ช่วยชาย
แห่ช่วยทรายช่วยปูนเนาะ
6-7 รถพุ่นใด
โดย
พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโชคดีเนาะทางวัดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นช่วยเข้ามาตอนนี้ก็กำลังพากันออกแรงงาน ปูคอนกรีต <laughs> แต่นะเพิ่นเอิ้นหยังก็หน้าประตูโค้งบ่
แม่น
แม่นโดยเอื้อย
ประตูโค้งเข้าหานพระพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันเหลืออีหยังในเพิ่นก็จะปูไปรอบๆอีกว่าซั่นตามแผนการเพิ่นเนาะ
แม่น มันเหมือนตกปูอยู่แล้วเพราะว่าเวลากวดแบบนั้นมันจะกวดง่ายเอื้อย
แม่นเพราะว่าเดินวัดอะนะบ้านเฮานี่ส่วนหลายนี่ยังบ่ทันได้ปูหยังนะพี่น้องเอ้ย
แม่นปูแค่ทางย่าง
แม่นเนื่องจาก งบประมาณนี่ก็ยังบ่หลาย เพิ่นก็ อยากอะนะสร้างอยากอันนั้นน่ะเนาะปีกายนี่เพิ่นก็ พากันทุบกำแพงพี่น้องเอ้ย ทุบกำแพงปีแล้วนี่เนาะก็ได้เดินวัดกว้างแล้วว่ะ
โดย
เอ้ยม้อยไปทางใดล่ะ
เอื้อย
<laughs> เราไปเทิงอยู่กกกันนะ
เออ
<laughs> แต่เงามาคุยกับน้องตี้แล้วพูดเป็นเทิงอยู่กกกัน
บ่ได้เวียกแล้วบ่ได้เวียกก็เป็นหมู่แล้วอยู่นี่แหล้ว
โดย
<laughs> ถ้าเพิ่นอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นตักน้ำเต็มแล้วก็
ถ้าเพิ่นเอา
ถ้าเพิ่นเอาน้ำอีกอันรุ่นนี้เนาะบ่นะเนาะถึงเมื่อเนาะ เห็นบ่
อืม